สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ride with T ช่องที่พร้อมพาทุกคนไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รุ่นเด็ดและรุ่นที่หลายคนสนใจในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสายคลาสสิกสายสปอร์ตสายลุยหรือสายใช้งานทั่วไปที่นี่เราจะคุยกันแบบเข้าใจง่าย ฟังสบายและข้อมูลครบที่สุดวันนี้ผมขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถที่หลายคนรอคอย รถที่มีสไตล์โดดเด่นไม่เหมือนใคร และถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นเล็กที่เท่ที่สุดในตลาดตอนนี้ นั่นก็คือ Honda Dax 125 รถมินิไบค์ที่มาพร้อมความน่ารัก ความคลาสสิกและรูปลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาทุกคนตั้งแต่ครั้งแรกที่มอง ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุมของรถคันนี้กันแบบละเอียดที่สุด ทั้งดีไซน์เครื่องยนต์เทคโนโลยีการใช้งานจริงความคุ้มค่าและราคาล่าสุดในประเทศไทยเพื่อให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่ามันเหมาะกับคุณหรือไม่ ก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดผมอยากให้ทุกคนลองหลับตานึกภาพมินิไบค์ในแบบที่ไม่เหมือนใคร รูปร่างกระทัดรัดแต่ดึงดูดสายตามาก ตัวเฟรมเป็นทรง iconic แบบจากยุค 70s ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ยังดูเท่อยู่เสมอ และนี่คือสิ่งที่ Honda Dax 125 ยังคงเก็บไว้ครบถ้วนแต่เพิ่มความทันสมัยความทนทานและการใช้งานที่ลงตัวมากขึ้นทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถเล็กๆ แต่มันเป็นสไตล์และเอกลักษณ์ของผู้ขับขี่เลยก็ว่าได้ Honda Dax 125 ถูกสร้างขึ้นบนแรงบันดาลใจจาก Honda Dax ในยุคคลาสสิกที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมอย่างมากทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปและญี่ปุ่นซึ่งเป็นยุคที่มอเตอร์ไซค์เล็กแต่มีเอกลักษณ์โดดเด่นกำลังเป็นที่นิยมสูง คนรักสองล้อจำนวนมากต้องการรถที่ดูน่ารัก เท่ขับง่ายไม่ซับซ้อนและใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย โดยเฉพาะรถที่ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับเท่และวัยรุ่นก็ชอบเพราะมันถ่ายรูปสวยมากๆเลยทีเดียว Honda Dax 125 รุ่นใหม่จึงเกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์กลุ่มนี้ทั้งหมดในคราวเดียว เรามาเริ่มจากสิ่งแรกที่โดดเด่นที่สุด นั่นก็คือดีไซน์ของมันดีไซน์ของ Honda Dax 125 คือจุดที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักตั้งแต่ยังไม่รู้สเปคด้วยซ้ำ เพราะด้วยโครงสร้างตัวรถที่ใช้เฟรมแบบ T-bone frame ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Dax โดยเฉพาะทำให้รถดูเป็นทรงยาวแบบรถเล่นจากยุค 70s แต่ถูกปรับปรุงให้แข็งแรงและทนทานมากขึ้น ตัวเฟรมยังดูเนียนตาสะอาดไม่มีท่อน้ำมันหรือเส้นสายเกะกะทำให้ภาพรวมดูเรียบง่ายและน่าขี่มากขึ้น ไฟหน้าของ Honda Dax 125 เป็นแบบ Full LED ทรงกลมคลาสสิกให้ทั้งความวินเทจและความทันสมัยผสมกันได้ลงตัว ไฟเลี้ยวก็เป็น LED เช่นกันทำให้รถทั้งคันดูมีความพรีเมียมมากขึ้น การเป็น LED ยังช่วยให้ประหยัดไฟและสว่างกว่าเดิม เหมาะกับการขี่ตอนกลางคืนหรือบนถนนที่แสงน้อย ด้านแฮนด์รถเป็นแบบแฮนด์บาร์สไตล์มินิไบค์ที่ให้ความรู้สึกโล่ง โปร่งและขี่สบายไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็จับพอดีมือ ไม่สูงเกินไปและไม่เตี้ยจนนั่งเมื่อยทำให้การบังคับเลี้ยวทำได้ง่ายมาก เหมาะกับการขี่ในเมืองหรือซอกซอยแคบแคบซึ่งเป็นจุดเด่นของรถมินิไบค์อยู่แล้ว เรามาดูที่ส่วนของเบาะกันบ้างเบาะของ Honda Dax 125 เป็นแบบเบาะยาวทรงแบนนั่งสบายเหมาะกับผู้โดยสาร 2 คนและการออกแบบยังช่วย support หลังได้ดี ไม่ไถลง่ายทำให้การขี่ระยะไกลไม่เมื่อยเกินไป แม้รถจะเป็นมินิไบค์แต่เบาะถือว่านั่งสบายมากกว่าหลายรุ่นในคลาสเดียวกัน ล้อของรถเป็นล้อขนาด 12 นิ้วซึ่งเป็นขนาดยอดนิยมของสายมินิไบค์ช่วยให้รถดูเตี้ยน่ารักและขี่สนุกมากขึ้นขนาดล้อแบบนี้ทำให้เข้าโค้งง่ายและคล่องตัวสูงมาก โดยเฉพาะเวลาเข้าเมืองหรือเลี้ยวในซอย ล้อ 12 นิ้วคือความสนุกที่แท้จริง และยางที่ให้มาก็เป็นแบบยางปกติใช้งานได้ทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระเล็กน้อย ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อม ABS แบบ Single Channel ซึ่งนี่ถือเป็นจุดเด่นที่ดีมากสำหรับรถคลาสนี้ เพราะช่วยเรื่องความปลอดภัยเวลาเบรกกระทันหัน ลดการล็อกล้อและเพิ่มความมั่นใจสำหรับผู้ขี่มือใหม่ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกที่ให้ความนุ่มนวลในการควบคุม โดยเฉพาะเวลาเจอฝนหรือถนนลื่นการผสมผสานระบบดิสหน้า ABS กับดรัมหลังแบบนี้ทำให้การเบรกของ Dax มีความ smooth และใช้งานง่ายเหมาะกับมือใหม่สุดๆ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง Honda Dax 125 ใช้เครื่องยนต์ 125 cc 4 จังหวะในรูปแบบเดียวกับ Honda Grom และ Honda Monkey รุ่นใหม่เครื่องยนต์แบบนี้ถูกพัฒนาให้ประหยัดน้ำมัน ทนทานและมีแรงดึงที่ดีในรอบต้นทำให้รถออกตัวง่ายไม่ต้องบิดเยอะก็ไปได้เพราะถูกออกแบบให้เน้นการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพื่อความเร็วปลาย ความเร็วสูงสุดจะอยู่ประมาณ 90-95 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถไซส์นี้ในเมืองไทย เกียร์ที่ใช้คือแบบ4เกียร์ไม่มีคลัตช์มือทำให้ใช้งานง่ายมากเพียงแค่บิดแล้วเข้าเกียร์ก็ขี่ได้เลย มือใหม่ขี่ครั้งแรก หรือแม้แต่คนที่ไม่เคยขี่เกียร์มาก่อนก็ใช้ได้แบบสบายๆ เพราะเกียร์แบบนี้ช่วยให้รถไม่ดับง่ายเวลาออกตัว และขี่ได้แบบไม่เครียดยิ่งทำให้ Dax 125 เป็นรถที่ทุกคนในครอบครัวสามารถขี่ได้ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ให้ความรู้สึกนุ่มนิ่งและรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีด้านหลังเป็นโช้คคู่ทำให้รูปทรงมีความคลาสสิกและทำให้เวลามีผู้ซ้อนก็ยังคงความมั่นคง ไม่เด้งแรงเกินไปโดยรวมแล้วช่วงล่างของ Dax 125 เป็นช่วงล่างที่เหมาะกับการขี่ในเมืองที่สุด ทั้งนุ่มทั้งควบคุมง่าย และรองรับสภาพถนนเมืองไทยได้ดีมาก เรามาพูดถึงความรู้สึกตอนขี่จริงกันบ้าง เวลาเราขึ้นคร่อมบน Honda Dax 125 สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือรถมันเตี้ย ควบคุมง่ายและน้ำหนักเบาการบังคับพวงมาลัยให้ความรู้สึกเบาสบาย เวลาเลี้ยวแคบๆก็ทำได้ง่ายมากเหมาะสำหรับถนนในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ที่รถติดตลอดเวลา รถเล็กแบบนี้แทรกได้ดีมากและยังประหยัดน้ำมันสุดๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนใช้รถในยุคนี้ให้ความสำคัญสูงมาก เสียงเครื่องยนต์ก็มีความนุ่มไม่มีการสั่นมากเกินไป และมี character ของมอเตอร์ไซค์เล็กที่ทำให้รู้สึกกำลังดี ขี่ในความเร็วระยะกลางคือช่วงที่สนุกที่สุด ส่วนความเร็วสูงสุดแม้จะไปไม่เยอะ แต่สำหรับรถแบบนี้ไม่ได้เน้นความเร็วปลายอยู่แล้ว เน้นความสนุกในการขี่ความเท่และความคล่องตัวมากกว่า อีกอย่างที่ทำให้ Dax 125 โดดเด่นคือความเป็นรถที่เหมาะกับการแต่งมากๆ เพราะด้วยรูปทรงที่มีเอกลักษณ์ทำให้มีของแต่งออกมาจำนวนมากทั่วโลก ทั้งปลายท่อชุดล้อเบาะแฮนด์กันล้มชุดไฟแอร์ละลายสติกเกอร์ใครที่ชอบแต่งรถจะต้องรัก Dax แน่นอนเพราะมันแต่งออกมาแล้วสวยแทบทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นแนวคลาสสิกแนวซิ่งหรือแนวลุย นอกจากนี้ Honda Dax 125 ยังเป็นรถที่เหมาะกับคนชอบถ่ายรูป เพราะดีไซน์มันโดดเด่นมากถ่ายมุมไหนก็สวยถ้ามีฉากหลังเป็นทะเลภูเขาหรือคาเฟ่สวยๆ จะดูโดดเด่นขึ้นทันทีจึงเป็นเหตุผลที่หลายคนซื้อรถรุ่นนี้ไปไว้ขับเล่น หรือพาไปทริปสั้นๆ ในวันหยุดเพราะมันทั้งขี่สนุกและถ่ายรูปขึ้นมากๆ เรามาดูเรื่องราคากันบ้างซึ่งเป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่รอฟังมากที่สุด ราคา Honda Dax 125 ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 84,900 บาทอาจมีส่วนลดหรือโปรโมชั่นแตกต่างกันตามแต่ละศูนย์ แต่ราคามาตรฐานที่ Honda ตั้งไว้จะอยู่ในช่วงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับรถมินิไบค์พรีเมียม มี ABS ดีไซน์โดดเด่นและเครื่องยนต์ทนมือทนเท้า ในด้านความคุ้มค่าถ้าถามว่าราคาเท่านี้เหมาะสมไหม ต้องบอกว่าถ้าคุณกำลังหารถที่มีสไตล์เฉพาะตัว ขี่ง่ายคล่องตัวประหยัดน้ำมันและเป็นรถที่ทำให้คุณดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร Dax 125 ถือว่าให้ความคุ้มค่าเป็นอย่างมาก แม้ราคาจะสูงกว่ารอเรือถอถุง 125 ทั่วไป แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือความสนุก ความเป็นเอกลักษณ์ความน่ารักความเท่และความโดดเด่นที่ไม่มีรถอื่นให้ได้ในราคาเท่านี้ เรื่องค่าบำรุงรักษาก็อยู่ในระดับปกติ ไม่แพงเกินไปเพราะใช้เครื่องยนต์ร่วมกับรุ่นยอดนิยมหลายรุ่น เช่นกรอมซึ่งศูนย์บริการซ่อมง่ายหาของง่ายอะไหล่เยอะและราคาดูแลเหมือนรถเล็กทั่วไป จึงไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงเลย ถ้าพูดถึงกลุ่มผู้ใช้รถรุ่นนี้ต้องบอกว่ากว้างมากทั้งวัยรุ่นคนทำงานผู้หญิงหรือคนที่ชอบรถเล็กเน้นความเท่ ก็ใช้ได้หมดเพราะมันขี่ง่ายจริงๆ และมีน้ำหนักเบาเหมาะกับคนตัวเล็กหรือคนที่อยากได้รถที่ไม่ใหญ่เทอะทะจนขี่ลำบาก สำหรับคนที่อยากได้รถขี่ไปคาเฟ่ ไปเที่ยวใกล้ๆขี่เล่นในเมืองหรือใช้เดินทางไปทำงานทุกวัน แด็กซ์ 125 คือคำตอบที่ลงตัวสุดๆ และยิ่งถ้าคุณชอบรถที่มีสไตล์มากกว่าความแรง รถรุ่นนี้จะตอบโจทย์ทุกอย่างแบบเต็มๆ นอกจากนี้ Honda Dax 125 ยังเป็นรถที่มีความเป็นมิตรกับมือใหม่สูงมาก เพราะไม่มีคลัตช์มือเกียร์ใช้งานง่ายแถมเบาและเตี้ยทำให้ควบคุมง่ายสุดๆ ไม่มีความรู้สึกเกร็งเวลาขี่เหมือนรถใหญ่ จึงเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นที่อยากลองใช้รถเกียร์ครั้งแรก และอยากได้รถที่ใช้งานง่ายที่สุด สรุปทั้งหมดนี้ Honda Dax 125 เป็นรถที่เข้ามาตอบโจทย์ด้านสไตล์ ประสบการณ์การขี่ความสนุกและความง่ายในการใช้งานมันอาจจะไม่ใช่รถเร็วที่สุดหรือแรงที่สุดแต่เป็นรถที่ให้ความสุขในการขี่มากที่สุดรุ่นหนึ่ง ความรู้สึกที่ได้จากรถคันนี้คือความอิสระ ความสนุกและความเป็นตัวของตัวเองทุกครั้งที่ขี่มัน คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังขี่ความทรงจำในวัยเด็ก แต่ผสมความทันสมัยและความพรีเมียมเข้าไป เป็นประสบการณ์ที่หลายคนต้องการมากขึ้นในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบและวุ่นวาย ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้มากว่าการใช้งานทั่วไป แต่ให้สไตล์ที่โดดเด่นความสนุกความน่ารักความเท่และการขี่ที่ง่ายที่สุด Honda Dax 125 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบถ้าชอบคลิปแนวนี้และอยากให้ผมนำรถรุ่นไหนมารีวิวเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride with T ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ในไทยแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ